สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่ามาดูดวงความรักกันนะคะ ว่าช่วงนี้ดวงความรักเป็นเช่นใด มีอะไรที่ไพ่ควรที่จะแนะนำคุณนะคะเป็นการดูดวงโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะจ๊ะอืม เหมือนกับช่วงเวลาเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ย มันหยุดนิ่งอยู่กับที่ปะหรือแฮงแมนอะคิดถึง แต่ก็ยังอยู่ในที่ของตัวเอง คิดถึง แต่เขาก็ไม่เห็นทักมา ได้แต่ทำไมอะ stay อดทนอยู่ในที่ของตัวเองเช่นเช่นกัน เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เหนื่อยแล้วอะทำมาเยอะแล้ว เริ่มที่จะผ่อยแล้ว เริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า ไปเก็บเงินดีกว่า ถ้าตอนนี้ลงทุนทำอะไรนะ บอกได้เลย ว่าการได้กับการรับมันเกิดขึ้นในทิศทางที่ดี คือลงทุนอะไรไปอะ เก็บเกี่ยวได้จ้านะ ไปทำงานก่อนดีกว่าไหมความรักรอไปก่อน ถ้ามันยังไม่โอเค ยังไม่ได้ตัดทิ้งให้รอก่อน วางไว้ตรงนั้น อย่าเพิ่งไปคิดอะไรต่อยอด พอคิดไปแล้วมันเหลือมันฟุ้งไง ฟุ้งเสร็จทีนี้เดี๋ยวมีดราม่าไงนะ ไว้อย่างนั้นก่อน แล้วยังไง และเดี๋ยวจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเหวี่ยงเข้ามาอีกทีนึงนี่ไง Wheel of Fortune ไม่ต้องกลัวหรอก ตอนเนี้ยดูเสมือนกับมีสองทางเลือกใช่ไหมหนึ่งอยู่กับที่สองจบ มีอยู่แค่นั้น แต่ไม่จบหรอก เดี๋ยวนางก็มา นางควบม้ามา แต่ตอนนี้อ่ะนะคะไพ่ก็บอกว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะ ช่วงขาขึ้นนะ ไปทำก่อน ถ้าขืนรอเขา มันจะมีแต่เรื่องที่ไม่สบายใจ เพราะตอนนี้เขาเก็บเงียบ เก็บตัวอยู่ในที่ของตัวเองเหมือนพระฤาษี มีปัญหาเขาอยู่ในโลกของเขา เพื่อเขาหาคำตอบ เดี๋ยวพอเขาหาคำตอบเสร็จ ยังไงเขาก็ออกมา ไม่ต้องกลัว เพราะยังไงอ่ะ คุณกับเขามันมีพลังงานของความเป็นคู่ คู่ในอดีตชาติน่ะ ไพ่พระเกิดขึ้น หรือตอนเนี้ยคุณและเขาเนี่ย ไปเลยนะ ถ้าอยู่ห่างไกลกัน คุณไปทำบุญ เขาไปทำบุญ สุดท้ายเดี๋ยวเรื่องดีๆจะกลับเข้ามาในชีวิตอีกนี่ไง กลายเป็นคิงถือถ้วยซะอย่างนั้น ก็จะกลับมาพร้อมกับความรัก เพราะว่า อืม เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้หรอก เดวิล แล้วก็ไม่สามารถตัดกันได้ ยังไงก็ตัดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ขาด และเดี๋ยวคุณรอดูได้เลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณน่ะคือตัวจริง คุณน่ะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา มั่นใจเถอะนะ สร้างพลังงานดี